7 โมงเช้าแล้วค่ะมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะพบกับน้องเฟื่องค่ะ
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมค่ะมีเรื่องราวบนโลกโซเชียลมาตรวจสอบกันกับเฟื่องเช่นเคยเช้าๆแบบนี้นะคะเรื่องแรกพาไปดูน้ำใจของชายคนหนึ่งไปดูหัวใจหล่อๆของคนบ้างนะคะเป็นวินจักรยานยนต์คือมีคน
ค่ะ
ไปเที่ยว RCA เป็นสาวเมาเลยเมาหมดสตินะคะปรากฏหนุ่มคนนี้เนี่ย ถูกเรียกให้ไปส่งผู้หญิงคนนี้ที่ห้องแต่ว่า เป็นสุภาพบุรุษมากคือรอจนหายส่างเมาแล้วก็ค่อยแบบกลับออกมาเรียบร้อย
ค่อยไปส่งอย่างเงี้ยเหรอ
คือนั่ง
ใช่ไปนั่ง
อ๋
รอ
รอจนเรียบร้อยนะคะ
อ โอ้โฮ
โลกออนไลน์เขาแชร์กันความเป็นสุภาพบุรุษของหนุ่มคนนี้นะคะแฟนเพจ YouLike คลิปเด็ดค่ะเขาก็แชร์เรื่องราวของหม่ำวินจักรยานยนต์นะคะหลังจากเจ้าตัวเนี่ยอ้างว่ารับลูกค้าสาวคนนี้ขึ้นมาจากย่าน RCA ช่วงกลางดึกในสภาพเมาปลิ้นแล้วก็อยู่เฝ้าจนถึงตี 5เมื่อหญิงสาวคนนี้ตื่นขึ้นมาก็พาส่งกลับยันหน้าห้องพักนะคะโดยที่ไม่ได้เข้าไปในห้องด้วย ซึ่งเรื่องนี้ก็เกิดเสียงชื่นชมไปยังหนุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างซึ่งก็เป็นการกระทำของสุภาพบุรุษที่นับวันจะหาได้ยากขึ้นนะคะ ทีมข่าวได้ลงพื้นที่พูดคุยกับหม่ำค่ะหรือนายราชการ พืดขุนทดอายุ 20 ปีอาชีพวินจักรยานยนต์รับจ้างซอยรามคำแหง 53 ได้รับการเปิดเผยค่ะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อประมาณปีที่แล้วแต่ว่าสาเหตุที่เพิ่งมีการนำมาแชร์ต่อกันเนี่ยเกิดจากเพราะว่าเมื่อ2วันก่อนตัวเขานำรูปไปโพสต์ถามเพื่อนในกลุ่ม Facebook ว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจะทำยังไง จากนั้นแอดมินของกลุ่มค่ะก็เลยขออนุญาตนำเรื่องราวไปแชร์ต่อจนเป็นกระแสสังคมขึ้นมานะคะ นายราชการค่ะเล่าว่าวันที่รับหญิงสาวคนนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นช่วงที่ตัวเขากำลังขี่รถกลับบ้านหลังเลิกงานจากซอยรามคำแหง 53 ช่วงที่ผ่านสถานบันเทิงย่าน RCA ประมาณตีหนึ่งได้มีหญิงสาวคนนี้เนี่ยลักษณะมึนเมายืนอยู่กับเพื่อน4คนก่อนที่เพื่อนของหญิงคนนี้จะโบกให้ตัวเองเนี่ยช่วยไปส่งที่หอพักของเพื่อนคนนี้นะคะที่ย่านพญาไทแต่ปรากฏว่าหญิงสาวคนนี้บอกว่าไม่อยากกลับบ้านลองไปฟังเสียงสุภาพบุรุษวินมอเตอร์ไซค์เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นพร้อมๆกันค่ะ
แล้วเขาบอกเขาจะออกไปเที่ยวยังไม่อยากกลับบ้านอะไรเงี้ย แบบคนเมาอ่ะ
ผู้หญิงหน้าตาดีไหมพี่
หน้าตาดีครับ
หน้าตาดีด้วย
แล้วระหว่างทางพอถึงตึกหนึ่งแถวรัชดาก่อนถึงแยกห้วยขวางมันมีเซเว่นอยู่ผมก็เลยเลี้ยวเข้าไปจอดหน้าเซเว่นให้น้องเขานั่งรอหน้าเซเว่นผมก็รีบเข้าไปซื้อน้ำ แล้วระหว่างผมซื้อน้ำอยู่ก็มีผู้ชายชายฉกรรจ์เลยนะวัยรุ่น มาถามผมแบบพี่นี่ใครนี่ใครเนี่ยให้ผมไปส่งเปล่าส่งแทนเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่าแบบมาแบบเจ้าเล่ห์แล้วคนเราไว้ใจใครไม่ได้ ผมก็เลยบอกว่านี่ลูกค้าจำพี่เอง แล้วเขาอย่างนี้แหละเวลาเขาเมาเขาจะโทรเรียกพี่มาส่งมารับส่งตลอด ผมก็เลยแล้วพวกนั้นก็เลยไป แล้วผมก็เลยเอาน้ำเปล่ามาให้น้องเขากินล้างหน้าแล้วเขาก็อ้วกออกมาสภาพแบบเริ่มไม่ไหวแล้วครับ
ครับ
ก็พอหยิบแค่คุยหยิบขวดน้ำเปล่ายังหยิบหกอะครับผม ก็เลยประคองเขาขึ้นไปนั่งนอนบนโต๊ะม้าหิน แล้วผมก็นั่งเฝ้าเขา ด้วยแล้วก็ เวลาผมมานั่งเล่นเกมโทรศัพท์ในโทรศัพท์ไปใช่ไหม
ครับ
แล้วผ่านไปประมาณตี 4กว่าได้ครับเพื่อนเขาโทรมา ผมก็เลยรับ แล้วเพื่อนเขาแบบตกใจนะทำไม นี่ใครเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยผมเลยบอกอ๋อใจเย็นนี่พี่เป็นมอเตอร์ไซค์รับน้องก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังเขาบอกอ๋อ หนูเป็นคนส่งเพื่อนหนูขึ้นไปเองแล้วตอนนี้อยู่ไหนผมเลยบอกอยู่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยตรงรัชดาเนี่ยตึกเนี้ย
ครับ
เขาบอกเนี่ยไปส่งเพื่อนหนูหน่อยที่ห้องอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่าโดยสารพี่มาเอาหนูแล้วกันเพราะว่าเมาไม่รู้เรื่อง
ครับ
บอกให้ปลุกเลยตอนแรกผมก็ปลุกไม่ตื่นแล้วปลุกไปเรื่อยน้องเขาตื่น ก็เลย ไปส่งก็คือน้องเขาเริ่มมีสติแล้วครับ
ครับ
ก็เลยขับรถไปส่งเขาที่ห้องที่ตึกพญาไทแล้วผมก็ขับไปแล้วก็คุยไลน์กับเพื่อนเขาเนี่ยพี่ส่งน้องเสร็จแล้วนะเดี๋ยวพี่จะไปเอาข้าวโดยสารต่อนะอะไรเงี้ย
เราไปส่งขึ้นห้องเลยปะ
ไม่ขึ้นครับพี่
ไม่ขึ้น
ครับ
ส่งทางเข้า
ส่งทางเข้าประตูแต่รอเขาแบบขึ้นไม่รู้ขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันไดนะ
ครับ
แบบรับสายตาเราถึงจะออกอะครับ
อืม
โอ้โฮ คือถ้าไปส่งถึงห้องตอนที่ยังสภาพพังๆก็คงเข้าห้องไม่ได้อะ
เล่าเป็นฉากๆอืมนะคะ
คือน่าเป็นห่วงเพราะว่ามีผู้ชายกลุ่มอื่นมาคอยถามด้วยไง
ใช
ใช่ใช่
่
พี่วินเขาก็เลยแบบอ้าวน่าเป็นห่วงนะก็เลยอ่
ใช
อืม
ยู่ดูแล
ใช่นะคะซึ่งหลังจากที่ไปส่งหญิงสาวรายนี้เสร็จนะคะหนุ่มวินจักรยานยนต์รายนี้เนี่ยก็ได้เดินทางไปรับค่าโดยสารกับเพื่อนของหญิงสาวเป็นจำนวนเงิน400 บาทซึ่งจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวคุณหม่ำในฐานะที่มีภรรยาแล้วก็ลูก2คนแล้วค่ะได้ฝากเตือนไปยังบรรดาสาวๆที่ชื่นชอบการสังสรรค์นะคะบอกว่าเวลาเมาเนี่ยก็ขอให้ดูแลตัวเองด้วยอย่ากินเกินกำลังอย่างเช่นกรณีของหญิงสาวรายนี้ถือว่าโชคดีที่เจอเขาถ้าเป็นคนอื่นมาเจอจะเป็นยังไงไปฟังเสียงกันอีกรอบนึงค่ะ
มีอะไรอยากฝากถึงผู้หญิงที่แบบ เนี่ยไปชอบไปแบบสังสรรค์เมาเหล้าอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่
อ๋อก็อยากจะบอกว่าเวลาเมาก็ขอให้ดูตัวเองด้วยอย่ากินเกินกำลังตัวเอง เพราะวันนี้คุณเจอผมคุณโชคดีไปแต่ถ้าวันหน้าคุณเจอคนอื่นแล้วเขาไม่ใช่แบบผมล่ะ อย่าให้เกิดการสูญเสียเลยดีกว่าแล้ว
พี่หม่ำเพราะตอนนั้นพี่หม่ำคิดอะไรกับเขาป่ะผู้หญิงที่แบบหน้าตาดีด้วยไง คิดอะไรกับเขาป่ะ
คือพูดตรงๆเลยว่าผมก็ผู้ชายคนเรามันก็ต้องมีอารมณ์คิดเหมือนกันแต่นาทีนั้นผมสงสารเขามากกว่า
อ่า สงสารเนอะ
เผื่อเขาอ้วกแล้วเขาร้องไห้มันน่าสงสารมากกว่าเราทำเขาไม่ลงหรอกครับ
ครับ
ผมก็ไม่ใช่คนใจโหดเหี้ยมอะไรขนาดนั้น
ครับ
อะไรงั้นถามว่าคิดไหมมันก็ต้องมีบ้างแต่เราก็ไม่ได้คิดจะทำอะไรอย่างเงี้ย
เห็นโพสต์บอกว่า ครับเห็นโพสต์บอกว่าอะไรนะเสือไม่กินเหยื่ออะไรนะ
อ๋อคือเสือไม่กินเหยื่อที่ตายแล้ว
เออ
ผมก็เช่นกันไม่ทำร้ายผู้หญิง
เหตุการณ์แบบนี้
ไร้สติ
อืม
เสือไม่กินเหยื่อที่ตายแล้ว
ผมก็ไม่ทำร้ายผู้หญิงที่ไร้สติ
เออนะคะ
คือแบบสติสัมปชัญญะอยู่ไม่ครบอะไรแบบนี้
ใช่แต่ก็ยังถือว่าดีค่ะ ถือว่าเป็นหัวใจสุภาพบุรุษ
น้ำใจจริงๆนะ
ใช
คือจริงๆแล้วเขาไม่จำเป็นที่จะต้อง
่
คือเขากำลังจะกลับบ้านเขาเลิกงานแล้ว
ใช่ๆ
แล้วเขาต้องเฝ้าอยู่โอ้โฮ
อะ ตี 5 คุณ
จนถึงเกือบเช้าอะ
ภรรยาโทรตามแย่เลย
เออใช่
ถูกไหมอะ
อืม
นะคะ ก็เป็นน้ำใจที่นำมาฝากกันเช้าวันนี้